แต่คลิปยาวนี่บางคลิปอ่ะ300-400วิวเหมือนกันนะก็พอได้อยู่ แต่บางคลิปก็แค่10-20วิวเท่านั้นแหละ แต่คลิป short นี่ก็ ขึ้นหลักพันมั้งแล้วแหละแต่ยังไม่ถึงหลักหมื่นเลยสักตัวเลย คนดู5คน เมื่อกี้ เข้าทางลิงก์หรือเข้าทางไหน ถ้าไลฟ์ทุกวันคนมาเยอะเพราะเราไม่ได้ไลฟ์ทุกวันเลยคนไม่มาใช่ไหม เพื่อนเราน้อยได้แหละฉันเพื่อนน้อยเพื่อนแค่100กว่าคนเอง อ๋อ ฉันส่งลิงก์ไปแล้วก็ไปเลยกดเข้าจากลิงก์มาใช่ไหม ต้องกดเป็นเพื่อนแหละมันถึง จะหาเห็น พอกดเป็นเพื่อนปั๊บเนี่ยตรงช่องที่ติดตามมันจะติดสีแดงขึ้นมา มันจะขึ้นสีแดงขึ้นมา ตรงช่องที่เขียนว่าติดตามอะมันจะขึ้นสีแดงมา จุดหนึ่งเราก็กดเข้าไปสีแดงมันก็จะ เห็นว่าใครไลฟ์อยู่ ทำคลิปยาวได้เยอะหรือยังน่ะทางโน้นน่ะ อย่า ดูของตัวเองอ่ะดูได้ครั้งสองครั้งอะดูได้แต่อย่าดูบ่อย
ของตัวเองอ่ะที่เขามีหน้าที่เฉพาะในการดูแลเรื่องนี้อ่ะ
ของฉันในจนป่านนี้ยังไม่ อนุมัติเลย
แล้วยังมีอีกนะ ถ้าท่านไม่ยกเลิกแล้วท่านนายกจะยกเลิกได้เหรอ เดี๋ยวบิ๊กโจ๊กก็ไปร้องนายกตามที่บิ๊กโจ๊กบอกไว้
ถ้าเป็นแบบนี้อีก
ก็ไปที่ปปชไปที่ปปชก็ไปเพิ่มคดีให้นายก ซึ่งท่านนายกก็อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญระบบราชการงานด้านกฎหมายเนื่องจากว่ามาจากภาคธุรกิจใช่ไหมครับธรรมชาติ คงไม่มีใครอยากจะมีคดีความ
ถ้ายังไม่ผ่านดูได้ในยู
ไม่ได้จริงๆนะงงมากเลยอ่ะ
ต่อไม่แซงบิ๊กโจ๊กไปร้อง
ค่ะ
นายกไม่สั่งบิ๊กต่อ โจ๊กไปร้องนายกก็ไปเพิ่มคดีให้มันเป็นความผิดทางกฎหมาย นอกจากนั้นคน วงนอกที่อาจจะจริงๆบางคนก็ไม่นอกนะ
ก็ไม่นอก
ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับชะตากรรมของบิ๊กโจ๊ก
แต่เราก็ไม่คาดคิดว่าก็จะโดนตรงๆเหมือนกันนะ
จะผ่านมันหน้าตายังไงเมื่อกันเราไม่รู้ยังไม่รู้เลยว่า ผ่านเกณฑ์เขาที่ผ่านเกณฑ์แล้วเขาได้อะไรยังไงไม่รู้นะนี่ดูไม่ออก
บิ๊กโจ๊กไปฟ้องอีกนั่นแหละ
มันมีรายได้จากตรงไหนนี่ได้ยังมีรายได้ยังไงยังไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย ทำไปอย่างนั้นแหละนี่
พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยก็มีความผิด
ทำแบบ เดาเอาเลย
แต่เราอย่าลืมนะคะหน้าตาของแต่ละท่านบนวอนี้เนี่ยทุกคนทุกฝ่ายเขาก็มีอำนาจ
คลิปยาวน้อยจ้าใน YouTube
เขาก็ฟ้องกลับได้ ทีนี้เนี่ย
ของใครของเจ๊ตุ๊กอะเหรอ
ปรองดองที่เราใฝ่หากันเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเหรอในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ในมุมของประชาชนปัญหาใหญ่
เออแปลกนะในตัวไลฟ์นี่ ในตัวไลฟ์นี่มันไม่ยอมเด้งอะไรให้ฉันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
การจะปกป้องตัวเองแล้วก็ในการ ด้วยใช่ไหมครับแต่เนี่ย ฟ้องร้องสมานฉันท์
มันไม่เด้งให้เลยอ่ะ
คือที่จริงแล้วนี่เป็นยุทธวิธีของบิ๊กโจ๊กในการใช้